สวัสดีจ้า เสียงใจจอยยายแดงไหมไหมเนาะเนาะจ้าเนาะ วันนี้ยายแดงมา อันทุ่งนาค่ะ มา ตอนนี้เก็บ มะกรูดอยู่ค่ะเนี่ย มะกรูดไปล้าง มือไป ต้มอาบค่ะ นี่ค่ะ ต้นมะกรูดเนาะค่ะเนาะเนี่ย อาจ้ามาซอยยายแดงเก็บไอ้กูดมะกรูดเนาะค่ะเนาะ อยู่บ้านยายแดงเอิ้น มะกรูดบ้านเสียจ้ะ แต่ทั่วไปก็เอิ้น มะกรูดจ้า อ่าเนี่ยจ้ะ นี่จ้ะต้นมะกรูดเนาะค่ะเนาะ ไทยต้นมะกรูดให้พี่น้องเอาเบิ่งเนาะค่ะ หน่วยกับบ่ดกเนาะค่ะเนาะ ตอนเป็นหน่วยละลายยายแดงบ่ได้มาเก็บค่ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ ขึ้นไทยดีๆกันนะจ๊ะ โอ้บุญนะจ๊ะหน่วยมัน หน่วยดึงต้นเนาะค่ะเนาะ บ่ค่อยมองมองบ่เห็นปานใดหรอกค่ะเนาะค่ะนะ เนาะค่ะ บ่ดกปานใดค่ะเพราะมันโลนไล่แล้วจ้ะ เอาฝนตกพร้อมค่ะ โอ้ค่ะคนไทยนาเนาะค่ะคุณนะ ไปไกลๆนะว่า ฝนกระตกพร้อมป่าอ้อยเป็นภูเขาค่ะ อันนี้ทุ่งนานะจ๊ะเนาะ นาเพิ่นดำแล้วเมื่อวานนะคะยายแดงก็มาดำค่ะ บ้านยายแดงเอิ้นปักนาจ้ะ นี่ยายแดงก็มาซอยเพิ่นอยู่หน่อยนึงเนาะค่ะเนาะตอนบ่าย เพราะว่ายายแดงประชุมประชุมอสมแล้วยายแดงก็มาจ้ะ มาทันได้ดำอยู่หกเจ็ดกำนะคะ แต่บ้านยายแดงเอิ้นดำนาได้เอิ้นปักนาแล้วจ้ะเด้อ อันนั้นอีกโคทงหนึ่งค่ะเพิ่นกำลังไถอยู่เนาะจ้ะเนาะ นี้มามื้อนี้ยายแดงก็ไว้มา เก็บเก็บพริกเนาะค่ะเนาะก็ตกเลยเนี่ย เมื่อกี้ไม่ได้เก็บแล้วค่ะ ก็เลยมาเก็บ มะกรูด โอ้นี่หน่วยหนึ่งค่ะเนี่ยไอพี่น้องเหมือนกันนี่นี่นี่หน่วยหนึ่ง นี่จ้ะ หน่วยกูดเนาะค่ะเนาะนะ ไอ้เบิ่งพี่น้องไก่เบิ่งกัน นี่จ้ะ นี่จ้ะได้สั้นเลย มาตรงนี้เนาะค่ะเนาะ จ้ะ ไล่ได้ค่ะนั่นนะเป็นหน่วยเต็มอยู่จ้ะได้ยายแดงเก็บอยู่ค่ะได้พี่น้องเอาเบิ่งก่อนนะจ้ะเนาะ เห็นบ่จ้านะ เอาไปสระผมก็ได้เด้อค่ะเด้อสระผม ทำให้ผมหนุ่มเนาะค่ะเนาะ ล้างมือยามเฮาดำนาแล้วเฮาล้างมือ ก็ได้เนาะค่ะก็เป็นข้าวค่ะ กินได้พร้อมค่ะ แต่ว่าเพิ่นบ่ค่อยนิยมกินเพิ่นบ่นิยมคือ มะนาวเนาะค่ะเนาะ มันออกคิ้วค่ะแต่ว่ากินได้อยู่จ้ะ มันก็เข้ายาหลายอย่างนี่ค่ะยายแดงเก็บไว้แต่ มันได้เก็บไว้หลายเนาะค่ะเนาะ จ้าก่อน จบคลิปก็ ก็ให้พี่น้องเราโชคดีมีชัยเนาะค่ะเนาะ ทำ YouTube เฮาก็ให้ได้ สมปรารถนาทุกคนแล้วกันนะ โอเค จ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายแดงด้วยจ้า สวัสดีจ้าโอ้ลืมบอกไป ยายแดงยิ้ม ตอบคอมเมนต์กัน เลยเนาะค่ะเนาะแต่ตอนนี้ยายแดงยังบ่ได้ลงคลิปจ้ะแต่ว่ายายแดงก็ ตอบให้อยู่ค่ะ ยายแดงบ่ค่อยมีเวลาค่ะ พบมันไปประชุมแล้วก็ไปบึง เพิ่นเนี่ยพวกโควิดนะคะ ไปตั้งด่านแดอะไรแดมาดำนาได้ค่ะพอจาก อาสาสมัครแล้วก็มาดำนามาจังซี่แล้วค่ะ จ้าสวัสดีจ้า